สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาวราศีมีน หรือถ้าใครทราบลัคนาสามารถดูประกอบกันได้เลยนะคะ ถ้าใครไม่ทราบว่าตัวเองอยู่ชาว เป็นชาวราศีมีนอยู่ราศีมีนหรือเปล่านะคะ ดูตามชาร์ตที่อาจารย์วางไว้นะคะ ชาวราศีมีนคือผู้ที่เกิดนะคะ สิบสี่ มีนาคม ถึง สิบสอง เมษายน อาจารย์อิงโหราศาสตร์ไทยนะคะ วันนี้จะเป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์กลุ่มเนื้อหาตั้งแต่วันที่ สิบหก มกราคม ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ อาจารย์ต้องขอขอบพระคุณชาวราศีมีนลัคนามีนและท่านผู้ชมทุกท่านที่ให้เกียรติเข้ามารับชมรับฟัง ขอขอบพระคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ ทุก Subscribe ทุกการติดตามที่มีให้กับอาจารย์นะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ค่ะ เราจะมาเริ่มต้นที่ชาวราศีมีนคนมีคู่นะคะ ในปักนี้ดวงชะตาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของท่านจะเป็นยังไง ขอพลังงานไพ่เปิดดวงของชาวราศีมีนคนมีคู่ค่ะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของท่านนะคะ ไพ่ขึ้นชามล้าน ราชาถ้วยค่ะ ไพ่เดอะสตาร์ หกเหรียญค่ะ เจ็ด ไม้เท้า ราชินีดาบค่ะ พลังงานไพ่นะคะบ่งบอกถึงความสุขนะ ความสุข ทำร้านนะคะ การ การปรับเปลี่ยนก็ได้ การรีเทิร์น การปรับความเข้าใจ ความสัมพันธ์ที่ เขาเรียกว่าการ เอาอกเอาใจกันนะคะ อาจารย์มองอย่างนั้นเลยนะคะ เพราะว่าเป็นไพ่หกเหรียญ การ take care การดูแล การ support นะคะ ที่จะมีขึ้นให้กับชาวราศีมีน ไม่ว่าคนนั้นเขาจะอยู่ทางไกล อาจจะอยู่ต่างประเทศก็ได้ จะมีการเดินทางมาเจอเจอกันนะคะ ไพ่ธรรมล้านยังแปลว่าการเดินทางนะคะ เพราะ ในไพ่ตามตำนานคือเทพีสายรุ้งนะคะ เธอจะส่งข่าวสาร เขาจะส่งข่าวสารมาหาคุณ จะนัดเจอเจอคุณ ไพ่ เดอะสตาร์ชุดนี้คือความสุข ความสมหวัง คุณคว้าดวงดาวได้อยู่ในมือ ในอุ้งมือคุณแล้ว เขาอยู่ในอุ้งมือ อยู่ในดวงใจของคุณค่ะ เขาเป็นคนหนึ่งที่รักคุณมากๆค่ะ ไพ่ราชาถ้วย เขาจะบอกเลยว่า เขามีคุณแค่นั้น เขาต้องการคุณนะคะไพ่เจ็ดไม้เท้า ไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไร เขาก็จะไม่ถอยแม้ก้าวเดียวนะ เขาจะฟันฝ่าอุปสรรค ราชินีดาบเพื่อได้ครอบครองคุณนั่นเอง โอ้สุดยอดเลยค่ะ นี่ก็คือพลังงานความรักที่จะเกิดขึ้นนะ โอเค อาจารย์ขอดูพลังงานหัวใจคุณบ้าง ชาวมีน คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับเขา คุณรักเขามากน้อยแค่ไหน เขาเป็นยังไงในจิตใจของคุณค่ะ ขอพลังงานไพ่ดูจิตใจของคุณ ไพ่พลังงานราชาดาบ เขาช่างเป็นคนที่คุณเนี่ยมั่นใจนะคะ คุณชอบบุคลิกของความเชื่อมั่นห้าดาบ บุคลิกที่เขาเรียกว่ามีภาวะของความเป็นผู้นำ เป็นคนที่ไม่เกรงกลัวอะไร เป็นคนที่สู้ยิบตาจริงๆ เออ ก็เหมือนนี่แหละ เขาจะทำทุกอย่างแหละ เพื่อได้คุณมาครอบครองนั่นแหละนะคะ เพราะฉะนั้นคนคนนี้มีบุคลิกที่โดดเด่น มีภาวะของความเป็นผู้นำสูงมาก คุณประทับใจในจุดนี้ของเขา แต่เขาก็มีความอ่อนโยนด้วย ไม่ใช่ความแกร่งหรือความกล้าอย่างเดียว แต่เขาก็มีความน่ารัก ความโรแมนติกค่ะ อืม เป็นไพ่เจ้าชายถือถ้วยนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นคุณก็ชอบในจุดนี้ และเขายังเป็นคนที่มีฐานะดีก็ได้ มีฐานะทางสังคม หน้าที่การงานที่โดดเด่นซะด้วย ไพ่สี่เหรียญค่ะ แล้วก็มีไพ่อัศวินดาบ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะมุทะลุเหมือนกันนะ พูดจริงทำจริง เป็นคนที่กระฉับกระเฉงทำอะไรแบบรวดเร็ว ไม่แบบ อืม ไม่ เขาเรียกว่า เออ เดี๋ยวก่อน คอยก่อนนะ ดูก่อนนะ ไม่มีค่ะ ถ้าเขาพูดอะไรคือลงมือทำเลยค่ะ ไม่มีการรอเวลานั่นเองนะคะ เนี่ย ยิ่งชัดเจนเลยค่ะ ไพ่หกถ้วยค่ะ เขาเป็นคนที่แบบ ถ้าจะทำอะไรก็ลงมือทำตอนนั้น และทำให้คุณเห็น ให้คุณเข้าใจเขานั่นเอง คุณจึงประทับใจเขา คุณถึงพอใจในสิ่งที่เขาเป็นคนที่พูดจริง ทำจริง อ่า นะคะ คุณชอบคนแบบนี้ อ้าว แล้วเขาล่ะ รู้สึกอย่างไร และประทับใจในส่วนไหนของคุณ คนคนนี้นะ คุณมีจุดเด่นอะไรที่เขารักและพึงพอใจ เขาชอบคุณตรงไหน เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณนะ ขอถอดหัวใจเขาหน่อย Page of Wands เขาก็ดูคุณเป็นคนมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี อ่า เป็นคนเก่ง เป็นคนแบบเวลาอยู่ในสังคมน่ะ คุณดูแล้วเป็นจ่าฝูงก็ได้ เป็นผู้นำดูแล้วโดดเด่นมาก ไพ่ The Sun นะคะ ไพ่ The Tower คุณเป็นคนที่แบบแรงนะ <laughs> แรงแรงแบบไหนแรงแบบ จะบอกว่ายอมหักไม่ยอมงอมันก็มีทั้งทั้งจุดดีและจุดเสียนะแต่เขากลับมองว่าคุณเป็นจุดดีเพราะคุณเป็นคนที่ปากกระใจตรงกันนั่นแหละคิดอะไรคุณก็จะไม่เก็บงำความรู้สึกคุณก็โพ่งออกมาแบบนั้นแหละนะคะเขาก็ชอบคุณแบบที่คุณเป็นนั่นแหละนะคือเป็นคนที่เปิดเผยนะคะ The Sun Tower เป็นคนที่ไม่อ่าไม่ปิดบังในแง่ของความเอ่อความเป็นตัวตนนะคุณแสดงคุณเปิดเผยมากนะนะคะเจ้าชายถือเหรียญคุณเป็นแต่คุณก็เป็นคนที่อะไรควรและไม่ควรคุณก็รู้จังหวะจากคนเหมือนกันนะไพ่สามดาบไม่ใช่ว่าคุณจะต้องเอาแต่ใจตัวเองเสมอไปแต่ถ้าคุณเขาจะมองว่าถ้าอะไรมันเป็นการสู้แล้วสำเร็จคุณกล้าตัดสินใจเขาชอบตรงจุดจุดนี้แต่ถ้าอะไรแล้วมันเกิดความเสียหายคุณก็รู้จักรอค่ะนี่สิ่งที่เขาชอบและประทับใจในตัวคุณค่ะอ่าโอเคแล้วคุณก็น่าจะสวยหรือคุณก็น่าจะหล่อด้วยล่ะค่ะเพราะมีไพ่เดอะซันนั่นเองเป็นคนมีชื่อเสียงในสังคมเหมือนกันก็ได้นะคะคำว่าเดอะซันมันไม่ได้แปลว่าร่ำรวยเสมอไปอาจจะรวยหรืออาจจะแปลว่าชื่อเสียงหรือเป็นคนที่คนยอมรับนับถือนั่นเองดูแนวโน้มความสัมพันธ์ของชาวมีนกับคนคนนี้ของคุณจะไปต่อกันแบบไหนนะสรุปแนวโน้มความสัมพันธ์ค่ะคุณได้ไพ่ราชาไม้ได้พลังงานไพ่แปดถ้วยได้ไพ่สี่ถ้วยหกไม้เท้าหนึ่งไม้เท้าแล้วก็เก้าดาบอาจารย์ขอดูหลังไพ่หน่อยนะไพ่เก้าดาบก็พูดได้สองแง่สองมุมดูหลังไพ่ค่ะอืมอาจจะเป็นประเด็นละอ่าสรุปความสัมพันธ์อาจารย์มองนี้อาจจะต้องขยายความเพิ่มนะคือมันเหมือนจะมีการพัดพรากกันนะเพราะพลังงานแปดถ้วยกับเก้าดาบเนี่ยอาจารย์มองอย่างนี้หนึ่งคำว่าหกไม้เนี่ยมันแปลว่าสิ่งเก่าๆเขาอาจจะต้องหนึ่งถ้าเขาอยู่ไกลจากคุณคนละจังหวัดหรือคนละประเทศเขามีเกณฑ์กลับไปบ้านเขาก็ได้กลับไปประเทศเขาก็ได้นะมีเกณฑ์รักกันชอบพอกันแต่มีเกณฑ์พัดพรากอาจารย์แปลอย่างนั้นมันไม่ได้แปลว่าเลิกนะไพ่เก้าดาบเนี่ยมันแค่ความรู้สึกว่าคุณไม่มั่นใจห้าเหรียญคุณกังวลคุณกลัวว่าการพลัดพรากครั้งนี้มันอาจจะทำให้ความรักของพวกคุณสิ้นสุดกันก็ได้แต่จริงๆมันน่าจะแปลว่านั่นแหละค่ะเขากลับบ้านอ่าไปเคลียร์ปัญหาที่บ้านหรือไปเคลียร์เรื่องราชาไม้ธุรกิจกิจการของเขาไหมอะไรประมาณนี้หรือไปเคลียร์ปัญหาเก่าๆของเขาก็ได้แปดถ้วยสี่ถ้วยที่เขาจะต้องจัดการนะอาจารย์ขอเปิดเพิ่มนะ อีกสักสามใบก็แล้วกันว่าตกลงแล้วอ่ะ คุณกับเขานี่จะสมหวังกันไหมนะคะ ไพ่เก้าเหรียญค่ะ สองดาบค่ะ เจ็ดเหรียญค่ะ อาจารย์ก็แปลตามหน้าไพ่แหละว่ามันใช้เวลาแต่ก็มีโอกาสสมหวังให้คุยกันไปก่อนดูใจกันไปเรื่อยๆนะคะ เก้าเหรียญสองเหรียญเนี่ยมันคือการแสดงออกของ ความรู้สึกของหัวใจอยู่แล้วนะการติดต่อการคอนแทคพูดคุยกันไปเรื่อยๆ ไพ่เจ็ดเหรียญเนี่ยเป็นไพ่ที่ยังถือตะกร้าเงินถือถาดเงินอยู่มันแปลการไม่ปล่อยวางอยู่แล้วมันแปลว่าการ คบกันแบบมีเป้าหมายไม่ใช่ว่าไม่มีเป้าหมายเพราะฉะนั้นคุณกับเขาต้องมีเป้าหมายในชีวิตร่วมกันนั่นเองนะคะแต่อาจจะช้าและใช้เวลาสำหรับคนชาวราศีมีนคนมีคู่นะโอเคเรามาต่อด้วยดวงคนโสดค่ะ อ่าคนโสดได้ไพ่แปดถ้วยได้ไพ่หนึ่งเหรียญ ได้ไพ่ The Emperor สองไม้เท้าแล้วก็ อัศวินเหรียญนะคะอ่าคนโสดนะไพ่ ปักนี้ของคุณโดดเด่นนะคุณ มีเกณฑ์ที่เจอความรักใหม่ๆแต่จะเป็นช่วงที่ทำให้คุณยังลังเลใจอยู่นะ เพราะว่าอดีตอาจจะแปลว่าล้มเหลวนั่นแหละไพ่แปดถ้วย คุณได้เจอเจอสิ่งที่มันทำให้คุณได้เรียนรู้ได้มีประสบการณ์ ชีวิตมากขึ้นโดยเฉพาะในเรื่องของความรักได้เรียนรู้จิตใจคน เอ่อนะคะการ เอ่อเรียนรู้จิตใจคนเนี่ยมันก็ดีอย่างนะมันทำให้เราเนี่ย ฉลาดมากขึ้นในการ ในการใช้ชีวิตร่วมกับคนอื่นในสังคมนั่นเองอาจารย์มองงั้นนะ เพราะฉะนั้นไพ่หนึ่งเหรียญกับ Emperor คุณน่าจะเจอใครที่ค่อนข้างแบบ มีอิทธิพลมี ชื่อเสียงฐานะร่ำรวยมากเข้ามา แต่มันก็ทำให้คุณไม่ค่อยจะ แบบตัดสินใจได้แบบง่ายๆนะคะสองไม้เท้าคุณจะลังเลว่าคุณจะ ทำยังไงนะคะแต่อัศวินเหรียญเนี่ย มันก็ยังเป็นคนขี่ม้าถือเหรียญอยู่มันก็แสดงว่าคุณก็ยัง ยังให้โอกาส คนคนนี้ให้โอกาสตัวเองและให้โอกาสเขาในการเรียนรู้กันค่ะ เขาอาจจะเป็นชาวราศีเมษก็ได้หรือว่าชาว ธาตุไฟธาตุดินอืมธาตุน้ำเข้ามาในชีวิตคุณในช่วงปักนี้ นะคะคนโสดชาวมีนแล้วจะเป็นยังไงต่อนะคะขอพลังงานไพ่อีกห้าใบค่ะ เป็น The Hangman เป็นหกเหรียญ ราชาไม้เท้า โทษทีค่ะ ราชาถ้วยค่ะ ขอประทานโทษค่ะ Page of Wands แล้วก็ราชาไม้เท้าค่ะ คืออาจารย์มองอย่างนี้นะ คนโสด ด้วยไพ่แปดถ้วยกับ Hanged Man นี่แน่นอนนะประสบการณ์ชีวิตในช่วงที่ผ่านมามัน มันทำให้คุณไม่เปิดใจง่ายๆอ่ะนะ แต่แค่แค่ไม่ปิดกั้น ไม่ปิดกั้น แต่ไม่เทใจ ไม่เปิดแบบรวดเร็ว มันจะใช้เวลาค่อนข้างเนิ่นนานมากๆในการในการเรียนรู้ในการให้โอกาสตัวเองอ่ะ คุณเรียนรู้ คุณพูดคุย คุณมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีแหละ แต่แค่ว่าไม่ไม่หลวมตัวง่ายๆ ไม่แบบอ่อนไหว คุณมีเหตุมีผล คุณคบแบบมีสติ อืม เป็นสิ่งที่ดีมากๆเนี่ย อาจารย์มองเลยนะ คนเรานะ อย่า อย่าทำให้เขาเรียกว่าความรักทำให้ตาบอดนะ นะ มันไม่ดีหรอกค่ะ คนเราอ่ะ อาจารย์มองเลยว่าดูกันนานๆนะ ดูให้เห็นธาตุแท้ ดูให้เห็นสิ่งที่มันอาจจะเป็นข้อบกพร่องของแต่ละฝ่ายแล้วอีกฝ่ายยอมรับได้ไหมนั่นแหละ เป็นสิ่งที่ดีที่สุดในการที่จะครองรักกันแบบยั่งยืนนะคะ อาจารย์ก็หวังว่าคลิปจะเป็นประโยชน์สำหรับชาวราศีมีนหรือท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังไม่มากก็น้อยนะคะ อาจารย์ก็จะมีความสุขมากๆในการทำคลิปนะคะ แล้วก็อย่าลืมถ้าถูกใจฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปของอาจารย์ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ